สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ UPSWING เศรษฐกิจดีๆ กับแอนชมพูนุชภัทรคจีกันเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมคะเรื่องของเทคโนโลยีโลกเสมือนหรือว่า Metaverse นั้นต้องบอกว่าเข้าใกล้ชีวิตคนเรามากขึ้นทุกทีแล้วนะคะ โดยเฉพาะล่าสุดค่ะมีการเปิดตัว Metaverse แห่งใหม่ของประเทศไทย ที่มีชื่อว่า VELAVERSE ค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างภาคธุรกิจเอกชนและภาคการศึกษา พัฒนาขึ้นนำร่องในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะโดยวันนี้นะคะ UPSWING ของเราจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของโปรเจกต์นี้ นั่นก็คือคุณกอล์ฟมารุตชุ่มขุนทศ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสคอฟฟี่จำกัดนะคะ จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ VELAVERSE กันให้มากขึ้น ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ และตอนนี้นะคะแอนก็มาอยู่กับคุณกอล์ฟมารุตชุ่มขุนทศค่ะ ซึ่งเป็น founder ของโปรเจกต์ VELAVERSE นะคะ สวัสดีค่ะพี่กอล์ฟค่ะ
สวัสดีครับน้องแอนสวัสดีครับ
พี่กอล์ฟคะวันนี้เราเจอกันอีกแล้ว มาพูดถึงโปรเจกต์ VELAVERSE ที่เคยพูดค้างไว้เมื่อคราวที่แล้วที่เราคุยกัน
ใช่ใช่ใช่น้องแอนเป็นคนแรกที่พูดถึงเรื่องนี้
อยากจะให้พี่ก๊อฟเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะว่าตัวโปรเจกต์
<laughs> ครับ
VELAVERSE เนี่ยมันมันคืออะไรแล้วมันจะมีผลยังไงกับเศรษฐกิจของบ้านเรา
โปรเจกต์ VELAVERSE เนี่ยเป็นเป็น Metaverse ตัวแรกๆที่เราออกมาแล้วก็เร่ง speed ตัวเองเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจนะครับเรามองว่าจริงๆแล้วมันในวันนี้ถ้าเราจะเริ่มต้นทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งของคลาสออกมาเนี่ยเราต้องเข้าไปแก้ pain point ต้องไปแก้ปัญหาของเมืองด้วยเหมือนกันซึ่งเราทำอย่างนั้นมาโดยตลอดวันนี้เนี่ยการทำ Metaverse เนี่ยก็เป็นเป็นจุดหนึ่งที่ว่าเอ๊ะเราแก้อะไรได้บ้างเราบอกว่าด้วยความที่เป็นโลกใหม่เราสร้างแรงงานแห่งโลกอนาคตได้ไหมแรงงานแห่งโลกอนาคตวันนี้ไม่ใช่แค่คนทำงานสาย tech คนทำการ programming อย่างเดียวละแต่คราวนี้เป็นคนทำงานสายบล็อกเชนได้ไหมทำโลกของเว็บ สามจุดศูนย์ ได้ไหมโลกของการออกแบบ ทรี ดี ได้ไหมการทำ วี อาร์ ได้ไหมแรงงานแบบนี้ครับน้องแอนเป็นเป็นแรงงานที่ราคาแพงเนาะต้องบอกว่าค่าตัวแพงค่าตัวแพงแล้วแทนที่เราจะต้องไปทำไปให้น้องๆที่เพิ่งจบมาเนี่ยแล้วไปเริ่มต้นแบบไม่มีประสบการณ์คนไม่มีประสบการณ์อ่ะค่าค่าแรงถูกอยู่แล้วค่าตัวถูกแต่วันนี้บนโลก Metaverse เนี่ยไม่มีใครมีประสบการณ์ทุกคนไม่มีประสบการณ์ทุกคนใหม่หมดเลยเหมือนกับตอนอินเทอร์เน็ตแรกๆอ่ะคนที่ไม่มีประสบการณ์แล้วก็เริ่มต้นก่อนเนี่ยเขาอาจจะมีประสบการณ์สามเดือนหกเดือนปีหนึ่งแต่อันนั้นเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีใครมีอ่ะเพราะฉะนั้นเงินเดือนเขาก็จะสูงขึ้นปรี๊ดเลย มันก็กลับมาถึงจุดเริ่มต้นของคลาสที่เราเริ่มต้นในภาคอีสานนะ เราตั้งใจว่าทำยังไงเราจะสร้างงานที่มีคุณภาพ สร้างงานที่เป็นแรงงานที่ ที่ได้เงินเดือนเยอะๆ เราจะทำแบบนั้นยังไงได้ วันนี้เราเจอแล้ว เราเจอบน Metaverse นะ
พูดถึงอาชีพใหม่ๆที่พี่ก๊อฟพูดถึง
ครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามันน่าจะออกมาเป็นในลักษณะไหนเผื่อน้องๆที่ดูรายการอยู่แล้วสนใจว่าเอ๊ะเราจะพัฒนาตัวเองไปในเวไหนดี
วันนี้เรื่องเรื่องแรกเลยเนี่ย อย่างสมมุติว่าถ้าเขามีความเชี่ยวชาญเรื่องเรื่องเรื่องเพลง เรื่องเพลงเมื่อกี้ยกตัวอย่างเรื่องเพลงกันก็คือ ถ้าเป็นคนทำเพลงเนี่ย แทนที่เราจะต้องมานั่งมานั่งทำเพลงปกติ หรือรอไปเปิดในผับนะครับ รอไปทำงานกลางคืน วันนี้ถ้าเราเข้ามาทำ Sound Engineer เรามาทำเสียงอยู่บน Metaverse อย่างที่ ดี เจ ดี เจ ที่เข้ามาทำให้ให้กับเราใน VELAVERSE เนี่ย หรือกลุ่ม ดี เจ ที่เราทำสถานีวิทยุออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดเพลงได้ทุกๆ สอง ชั่วโมง เปลี่ยนศิลปินคนหนึ่งเปลี่ยนศิลปินคนหนึ่ง แทนที่จะเกิดแรงงานว่าเป็นดีเจตามตามชีวิตกลางคืนอย่างเดียว ซึ่งเป็นเรื่องที่โอเคนะ เราไม่ได้ judge ว่ามันไม่ดีดีไม่ดียังไง แต่ว่าวันนี้พอมีโควิดอ่ะเขาโดนปิดไง พอเขาโดนปิดเนี่ยแปลว่าเขาเขาไม่มีงานทำเลยนะ ไม่มีรายได้เลย แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาทำบน Metaverse ที่เราเปิด เปิดเปิดเป็นคอนเสิร์ต เปิดเป็นผับ เปิดเป็นชีวิตออนไลน์ มีสถานีวิทยุออนไลน์ได้ เขามีอาชีพเลย อาชีพรูปแบบใหม่ด้วยซ้ำ คนออกแบบแทนที่จะออกแบบ อย่างเดียวออกแบบการ์ตูนออกแบบ character อย่างเดียว ใส่ความรู้เรื่อง เอ็น เอฟ ที เข้าไป ใส่ความรู้เรื่องบล็อกเชนเข้าไป กลายเป็นคนที่มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีใหม่บน Metaverse เลยอ่ะ ค่าตัวแพงเลยนะ ตัวนี้บนบนโลก Metaverse เนี่ยแค่เรา ปรับเปลี่ยนวิธีคิดเข้ามาในโปรเจกต์ เข้ามาทดลองเอง เมื่อเมื่อสักครู่เราทดลองเรื่อง Wallet เรื่องของการล็อกอินทำความเข้าใจ ต่อไปเราเข้าใจเรื่อง เอ็น เอฟ ที เราเข้ามาเป็นคนแรกๆเนี่ย นะครับ พอศิลปินที่ออกแบบรับออกแบบป้ายแล้วกัน เป็นดีไซเนอร์รับออกแบบป้ายทำนามบัตรเนี่ย แต่แค่เข้าแค่เพิ่มความรู้เข้ามา มีความรู้เรื่องการออกแบบ ที่ทำ เอ็น เอฟ ที ได้อะ ก็เกิดอาชีพในการขายผลงานศิลปะผ่านทางออนไลน์ได้เลยทันที อ่า อันนี้คือเรื่อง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 เล็กๆ นักศึกษาที่เรียนคณะออกแบบ เรียนคณะสถาปัตย์ก็ได้
ค่ะ
แทนที่มานั่งรอวันนี้เศรษฐกิจกลุ่มอสังหายังไม่บูมใช่ไหมยัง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 ไม่ออกตัว วันนี้มานั่งออกแบบอาคารที่อยู่ใน VELAVERSE ก็ได้ ออกแบบอาคารขึ้นมาสวยๆเลยทำเป็น ทรี ดี โมเดล ก็ออกมาขายได้เลยทันที
ค่ะถ้าพูดถึง VELAVERSE เนี่ยมันคือพื้นที่บนโลกเสมือน
ครับ
หนึ่งแห่ง ที่บริ
ที่มีพื้นที่ไม่จำกัดถูกใช่ที่บริหารโดยโดยโดยกลุ่มที่ใช้ความเป็น decentralized ก็คือทุกคนสามารถที่จะ มีเป็นการกระจายอำนาจรูปแบบใหม่ อย่างเช่นถ้าเราไปคุยกับเมืองขอนแก่น เราก็อยากให้ทีมของขอนแก่นเขาเป็นคนที่มาบริหารจัดการ ทีมมหาสารคามก็ดูแลของจังหวัดของเขาเอง ทีมโคราชก็ดูแลของโคราชเอง ทีมเขาใหญ่ก็ดูแลเขาใหญ่เอง
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ในมุมมองอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราเป็น user เราเข้าไปใน VELAVERSE มันจะเข้าไปแล้วมันจะเจออะไร แล้วมันจะไปทำอะไรได้ในพื้นที่
วันนี้เข้าไปได้เลยครับ ผ่านทางเว็บไซต์ชื่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เวลาเวิร์ส V E L A V A R S E ดอท ไอ โอ
ค่ะ
เข้าไปถึงก็เปิด wallet เปิดกระเป๋าตังค์นิดนึง เสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปดูในพื้นที่ เข้าไปดูในโซนต่างๆนะครับ เข้าไปเริ่มใช้งาน เข้าไปจับจองที่ซื้อที่ดิน ใช้บริการสำหรับบางคนที่เปิดให้บริการแล้ว มีร้านไหนเปิดแล้ว มีร้านขายอันนี้เปิดแล้ว วันนี้ยังเป็นวันแรกๆอยู่ คนเข้าไปจองที่กันเยอะ แต่เดี๋ยวธุรกิจจะทยอยเปิดตามมาครับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปเราจะเห็นคล้ายๆแผนที่
ใช่ครับแผนที่เมืองเลย
เป็นทรีดี เป็นสามมิติที่เราได้เห็นเป็นเหมือนเมืองหนึ่งเมือง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราสามารถที่จะจับจองพื้นที่ตรงไหนก็ได้
ใช่ครับเข้าไปเลือกจองแล้วก็สร้างบ้านตัวเองได้เลยนะ
ก็คือซื้อที่ดินในนั้นได้
ใช่ครับ
แล้วจะใช้ที่ดินตรงนั้นเนี่ยไปทำอะไรก็ได้ตามใจที่เราอยากจะทำ
ถูกครับ
ในลักษณะของอาจจะซื้อบ้านซื้ออาคารสำนักงานหรือว่าเปิดร้านในนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างสำหรับคุณผู้ประกอบการที่อยากจะไปเปิดร้านตอนนี้เนี่ยไปเช่าร้านก็กลัวจะเจ๊ง
ใช่
อยากจะเปิดร้านออนไลน์ก็ไม่รู้จะไปยังไงถึงจะมีความ
และที่สำคัญในนี้ไม่มีโควิดนะ ในนี้ <laughs> ในนี้ไม่มีโควิดนะ ในนี้เนี่ยเข้ามาได้เลย แล้วก็เริ่มทำได้เลย ใครมาก่อนได้เปรียบครับวันนี้
ได้เห็นของจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้เปิดประสบการณ์รูปแบบใหม่ๆให้กับคนที่เข้าไปช้อปปิ้งได้รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นเราได้เดิน
ใช่ ใช่แต่ต้องเปลี่ยนวิธีคิดหน่อยนะ อย่ายึดติดกับโลกจริง
ค่ะ
เข้ามาดีไซน์เรื่องใหม่แบบไม่มีจำกัดบนโลกเสมือน ใครที่คิดนอกกรอบได้มากที่สุดคนนั้นได้เปรียบ นั่นคือสิ่งที่สำคัญครับ
เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเป็นวันแรกๆหลายคนไปจับจองที่แต่ว่าเฟสถัดไปเราจะทำอะไรต่อจาก
เริ่มเราเข้าไปเดินในเมืองแล้ว เริ่มลงเข้าไปเดินในเมืองแล้ว วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้กำลังรอลุ้นกันอยู่ว่า พอเราเข้ามาลงเดินในเมืองแล้วจะเป็นยังไง เข้ามาพบปะเจอธุรกิจใหม่ๆ ที่เข้ามาเปิดร้านเปิดช็อป มี community ต่างๆ มีมหาวิทยาลัยเข้ามาแล้ว
ค่ะ
จะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ทยอยตามกันมาครับ
ค่ะ
ทุกคนกำลังเร่ง speed ทั้งทั้งหมดเลยครับ
เชื่อว่าหลายคนอาจจะมองภาพออกว่าอ่ะในลักษณะของเราไปนั่งเรียนในมหาวิทยาลัยในตัว
อืม
VELAVERSE เนี่ย
ครับ
เราอาจจะเป็นตัวการ์ตูนเราไปนั่งเรียนแล้วเราก็ได้ยินเสียงคุณครูสอนใช่ไหมคะอาจารย์สอนแต่ว่าเวลาซื้อสินค้า
ครับ อืม
ในโลกเสมือนแบบนี้เอ๊ะแล้วเราจะได้รับสินค้าอะไรยังไงหรือเปล่าอย่างเช่น
นี่อันนี้อันนี้เป็นจุดสนุกแน่นอน
<laughs> อย่างเช่นเราจะไปซื้อกาแฟของของคลาสคาเฟ่
ครับ มันเชื่อมต่อกันได้เลย เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นดิจิตอลอยู่แล้ว เราแค่เข้าไปหน้าร้าน คลิกคลิกคลิกเลือก แล้วเราก็สั่ง Delivery คนที่ให้บริการ Delivery ก็วิ่งไปส่งได้ทันที เสื้อผ้าที่ขายอยู่บนออนไลน์ ก็เข้ามาอยู่บน Metaverse ได้ แต่ create concept ใหม่ customize ได้ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนเสื้อได้ พอเลือกเสร็จแล้ว กดสั่งก็สามารถส่งเข้าไปได้เลย อ่า นี่มันก็มันเชื่อมได้เลยทันที
มันก็คือเชื่อมโลกเสมือนกับโลกของ physical คือโลกจริง
ใช่
ได้เราสามารถสั่งคลาสคาเฟ่ในโลกของ
เข้าหา
VELAVERSE ได้แต่ว่ากาแฟจากคลาสคาเฟ่จะมาส่งเราจริงๆที่ออฟฟิศได้ที่บ้านได้
ได้เลย ได้ด้วย ได้ด้วย
เช่นเดียวกันโดยใช้คลาสคอย
ใช่ครับ ถูกครับ ใน
อ๋อ
ในพื้นที่แห่งนี้ใช้ ClassCoin เป็นเหมือนบัตรโรงอาหารบัตรหนึ่งที่สามารถใช้อยู่ในนี้ได้เลยครับ
กำลังจะถามพี่ก๊อฟอยู่พอดีค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีมาตรการคุมเข้มในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัล
ครับ
การใช้
คริปโตเคอเรนซีในการชำระค่าสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยถูกสั่งห้ามอย่างเด็ดขาดจากทางแบงก์ชาติ ตรงนี้มันจะเป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคไหมคะ กับการพัฒนาเทคโนโลยีหรือว่าการเข้าไปใช้ชีวิตใน Metaverse ตรงนี้
ในมุมหนึ่งเราก็เข้าใจ หน่วยงานรัฐนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่จริงๆ แล้วมันไม่มีใครรู้หรอกว่าทำไปแล้วมันจะเจออะไรบ้าง วันนี้เนี่ยเราก็อยากได้รับการส่งเสริม ซึ่งเราความโชคดีของโปรเจกต์นี้คือเราทำงานใกล้ชิดกับหน่วยงานรัฐ แล้วก็เปิดโอกาสให้หน่วยงานรัฐเข้ามาศึกษาเราด้วยเหมือนกัน ว่าเราทำแบบนี้มันถูกต้องไหมอะไรที่ถูกต้องอะไรไม่ถูกต้องอะไรที่ควรทำอะไรไม่ควรทำ นะครับ วันนี้เนี่ยเราทำเรื่องที่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะเดินไปข้างหน้า อะไรที่เราทำได้และเหมาะสม การคิดแบบแบบไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย เราใช้คริปโตเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนบัตรเติมเงินในในร้านเราเอง ในพื้นที่เราเอง ซึ่งเป็นพื้นที่ปิด มันก็เลยเข้าข่าย utility token พร้อมใช้ ทางตามที่กลตแนะนำมา แล้วเราก็เดินไปข้างหน้าได้ เราก็เดินต่อไป เราก็ยังไม่รู้นะว่าอันนี้ จะจะมีมาตรการใหม่ๆยังไง แต่เราเองในฐานะที่ เราเป็นด้วยความเป็นคลาสคาเฟ่เองที่เราทำงานสนับสนุนรัฐบาลมาตลอดนะครับ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับคนทำงานหน่วยงานรัฐมาตลอด เรื่องพวกนี้ เราต้องเราต้องทำงานด้วยกันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ขัดแย้งกัน ถ้าเมื่อไหร่ขัดแย้งกันก็จะเดินไปต่อข้างหน้าไม่ได้ แต่กลับกันถ้าเราทำแล้วเรามีจุดที่ติดขัดยังไง เราแชร์ให้หน่วยงานรัฐฟังว่ามันทำได้ทำไม่ได้ มันทำให้เรา limit เกินไป สุดท้ายการเอาธุรกิจออกไปอยู่ต่างประเทศมันง่ายนิดเดียว แต่ถ้าเราทำให้เมืองไทยเกิดโอกาสใหม่ๆ อย่างที่เราสร้างวันนี้ เราสร้างให้คนมีงานทำเราสร้างให้ธุรกิจเดินไปข้างหน้าได้ เราสร้างให้ธุรกิจที่ไม่ต้องมาผจญกับเรื่องของโควิดได้ เรื่องแบบนี้หน่วยงานรัฐต้องช่วย และเข้ามาสนับสนุนเราเลย เราเปิดให้ แล้วเราก็เปิดให้เอกชนเข้ามาร่วมกันทุกคน ครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะ ในภาวะแบบนี้เนี่ยเศรษฐกิจยากขึ้นเรื่อยๆ เงินเฟ้อสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำยังไงให้เราเดินไปได้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องร่วมมือร่วมใจช่วยกันทำครับ
ค่ะคิดว่าโปรเจกต์นี้มันจะช่วยผลักดันเศรษฐกิจไทยให้มันเติบโตไปในทิศทางไหนคะ มันจะยั่งยืนไหมแข็งแรงไหม
บางคนบอกว่าเป็นเหมือนฟองสบู่ แต่นั่นคือข่าวดี เพราะว่ามันคงมันคงเจริญมากคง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 โตมาก แต่ทำยังไงให้มันยั่งยืนทำไงให้มัน sustain การเดินแบบที่เราเดินเนี่ยคือสิ่งที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนเห็นนะครับ ไม่ใช่เดินแบบ แบบไปกอบโกยอะ แต่ว่าเดินแบบสร้างแรงงานไปด้วยกัน สร้างผู้ประกอบการใหม่ไปด้วยกัน สร้างพื้นที่ให้อย่างแข็งแรง ถามว่ามันจะฟองสบู่ไหมมัน มันก็เกิดขึ้นได้ แล้วเพราะถ้าโตอะไรมากๆมันก็เป็นฟองสบู่ แต่พอมันโตมากๆแล้ว คนมีงานทำจริง ๆ คนมีรายได้จริง ๆ ไม่ใช่การเก็งกำไรอย่างเดียว อันนั้นก็คือความยั่งยืน
อื ค่ะสำหรับผู้ที่ใช้งาน ช่วงแรกๆก็อาจจะรู้สึกสนุกกับการเข้าไปใช้แต่ว่าในมุมของการหารายได้จากโปรเจกต์นี้ในอนาคต
ครับ
อย่างเช่นผู้ประกอบการเนี่ยที่อยากจะไปเปิดร้านใน VELAVERSE
ครับ
เขาจะต้องมีความรู้อะไรยังไง และต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับการที่จะเข้าไปทำร้านค้าอะไรต่างๆในโลกเสมือนแบบนี้
วันนี้ต้องเปิดใจมากๆครับแล้วก็เดินเข้ามาเริ่มทดลองก่อนเป็นคนที่เข้ามาลองซื้อขายที่ดินลองลองซื้อขายเหรียญลองจับจองเรื่องนี้เรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ทีละ step step ไป วันแรกก็เหมือนกันผมก็เหมือนกันนะผมก็ทำแบบเดียวกันผมก็เข้ามาลองซื้อ coin สักนิดนึงพอเราเข้าใจมากขึ้น เราก็ค่อยๆเดินต่อเดินต่อเดินต่ออย่าอย่าก้าวกระโดดไปไกลเกินกว่าที่ตัวเองจะเข้าใจแต่ถ้าตัวเองรู้แล้วประเมินความเสี่ยงได้รู้ว่าเราไหวแค่ไหนรู้ว่าเรา ลงทุนได้แค่ไหนอันสิ่งเหล่านี้ครับที่ทุกคนบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยง วันนี้มันก็เป็นอีกพื้นที่ใหม่ที่น่าลงทุนและที่ตามมาก็มีความเสี่ยง
ค่ะ ขอ key message สั้นๆ สัก สาม ข้อสำหรับการเข้าใช้บริการ VELAVERSE ค่ะ
เข้าเข้า VELAVERSE นะสามารถเข้ามาทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เวลาเวิร์ส ดอท ไอ โอ นะครับพอเข้ามาถึงก็สามารถสร้างกระเป๋า wallet แล้วก็เข้ามาเลือกชมพื้นที่ได้เข้ามาเดินในเมืองได้เลยครับ
ค่ะ ใช้ประโยชน์ใน VELAVERSE ได้อย่างเต็มที่
ได้เลยครับ
นี่คือโลกอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟมากนะคะ
ขอบคุณน้องแอนครับสวัสดีครับ
และนั่นนะคะก็คือความน่าสนใจของ VELAVERSE Metaverse แห่งใหม่ล่าสุดของประเทศไทยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าเราคงต้องจับตาดูการพัฒนาของเทคโนโลยีนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเทรนด์ของโลกอนาคตจริงๆค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ UPSWING ในช่วงเช้าวันนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage Ch3ThailandNews ค่ะ ส่งข้อความมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยกันได้ทางด้านล่างของคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันชมพูนุชภัทรคจีลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ